นิยายวาย หวานละมุน ตอนพิเศษที่3ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันที่ผมอยากจะกาปฏิทินข้ามมันที่สุด สงกรานต์ปีที่แล้วเราคุยกันเรื่องนี้ คุยกันว่าปีหน้าพี่ภูมิจะต้องเข้าเกณฑ์ทหารสักที เขาผ่อนผันมาจนเรียนจบ ซึ่งนั่นมันก็มากพอแล้ว ผมจำได้ดีเลยว่าวันที่ไปเชียร์อาทิตย์ผมภาวนาในใจตลอด ว่าขอให้เขาได้ใบดำ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยจะได้ผล ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศ ทหารบกผลัดที่1มาม่าผมแทบจะล้มทั้งยืนอยู่ตรงนั้น ต่างจากปาที่ดูจะอิ่มอกอิ่มใจเหลือเกิน หลังจากนั้น1 ปีเราเจอกันน้อยลง ไม่สิ ถ้าไม่ได้เจอ เป็นอะไร ทำไมทำหน้าอย่างนั้น เสียงของคนที่นั่งอยู่ข้างๆดังขึ้น ทำให้ผมหันกลับมองเขา เขาไม่ได้แสดงออกถึงท่าทีอะไร ผมเอาแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็ได้แต่ตอบว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด ก็ผมกลัวนี่ ถ้าพี่ติดขึ้นมาผมจะทำยังไงล่ะ เราไปบนไว้ขนาดนั้นยังจะกลัวอีกเหรอ พี่ภูมิ ไม่ตลกเลยนะครับ ผมเอ็ดขึ้น จนเขาต้องเอื้อมมือมายีหัวผมเล่นจนฟูฟ่อง ผมไปบนก็จริง แต่ใช่ว่าท่านจะทำให้สมปรารถนาได้ทุกคนซะหน่อย ยิ่งเป็นเรื่องที่ต้องเสี่ยงดวงแบบนี้ เรายิ่งเดาไม่ได้เลย ไปกันเถอะ รีบจับรีบกลับบ้าน เขาว่าแบบนั้นเหมือนจะบอกไปในๆว่าเขาจะจับให้ไม่โดน แต่ผมก็ยังไม่หายเครียดอยู่ดี ที่ว่าการอำเภอวันนี้เนืองแน่นไปด้วยเหล่าชายฉกรรจ์อายุถึงเกณฑ์ ทุกคนต่างมาทำหน้าที่ชายไทยให้ถูกต้องตามกฎหมาย บางก็มากันทั้งครอบครัว บ้างก็ลุยเดี่ยวมาคนเดียวไม่กลัวอะไร ผมปักหลักยืนอยู่ไกลมากๆ มองพี่ภูมิที่เข้าไปตรวจร่างกายเมื่อถึงกำหนดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการวัดรอบอก ส่วนสูง ผมไม่เคยห่วงเลยว่าตรงนี้มันจะไม่ผ่าน เพราะว่าคุณเขาน่ะมีร่างกายครบถ้วนตามมาตรฐานชายไทยทุกอย่างอยู่แล้ว อยู่ดีๆก็รู้สึกห่วงขึ้นมาเฉย ก็เล่นถอดเสื้อเดินว่อนขนาดนั้น คนก็ใช่ว่าจะน้อย ทั้งสาวแท้สาวเทียม แล้วแพ็คนี่จะเด่นไปไหน ที่ฟิตมาทั้งปีเพื่อการนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจับยัดมาใส่เสื้อสัก3 ชั้น เวลาผ่านไปสักพัก พิธีการเริ่มขึ้นมา ผมมองไปยังชายหนุ่มที่นั่งเรียงแถวกันอยู่นับร้อย จากแถวที่เคยยาวและคนที่เคยนั่งกันจนเต็มก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆ คนได้ใบดำก็เฮ คนได้ใบแดงนี่ไม่รู้คิดอะไร มองไปที่พี่ภูมิ เขาเองก็เอาแต่ทำหน้านิ่งเหมือนเดิม ชีวิตนี้จะเครียดบ้างไหมเนี่ย จุดเปลี่ยนชะตาอยู่ใกล้แค่เอื้อม ยังนั่งนิ่งอยู่ได้ 56 มานพจับ 57 พาคินคอย ไม่ไหวแล้ว ทันทีที่ประกาศชื่อของพี่ภูมิจบผมก็ลุกขึ้นเดินหนีออกมาเลย ไม่อยากอยู่ฟังเพราะกลัวเป็นเหมือนอาทิตย์ ถึงในใจมันจะเอาแต่คิดในทางที่ดีว่าต่อให้เขาติดก็ไปรับใช้ชาติ แต่ความรู้สึกหวงในอกมันก็ไม่ลดน้อยลงเลย ผมเดินมารอพี่ภูมิอยู่ที่มินิคูเปอร์เพราะคิดว่า ยังไงถ้าเขามาหาผมไม่เจอก็คงจะเดินมาที่นี่ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ผู้ชายตัวสูงกับผมสีดำสนิทของเขากำลังเดินตรงมาทางนี้ เขาไม่ได้ยิ้มแต่ก็ไม่ได้เศร้า ใบหน้าเหมือนเดิมเลย แบบที่ผมเองก็ดูไม่ออกว่าเขาจับได้ใบดำหรือใบแดง พี่ภูมิจับได้อะไรล่ะครับ นั่นเป็นคำแรกที่ผมถามขึ้น แต่พอนึกขึ้นมาได้ผมก็ต้องเอื้อมมือไปปิดปากเขาไว้ เพราะยังไม่อยากได้ยิน เอาไว้กลับถึงบ้านค่อยบอกดีกว่า เผื่อเป็นข่าวไม่ดี เดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย เขาหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะเดินอ้อม ไปฝั่งคนขับ รถยนต์คันเดิมกลับมาโลดแล่นบนท้องถนนอีกครั้ง ไม่มีการพูดคุยอะไรจนถึงที่บ้าน กินมื้อเย็นเสร็จแล้ว อาบน้ำจะนอน ก็ยังไม่มีการพูดคุย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมที่ไม่ยอมฟัง หรือเพราะพี่ภูมิไม่ยอมเล่า วันนี้นอนนี่นะ มันเป็นเขาที่พูดคำนั้น ผมพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย พอตั้งแต่เป็นแฟนกัน พี่ภูมิก็ไม่เคยปล่อยผมไปนอนห้องตัวเองเลย จนห้องนั้นกลายเป็นห้องเก็บของไปซะแล้ว พี่ภูมิ ผมหันไปเรียกเขาระหว่างที่ห้องกำลังตกอยู่ในความเงียบ คนที่กำลังกอดผมอยู่ขานรับเบาๆ ก่อนที่ผมจะวางโทรศัพท์ในมือและหันไปคุยกับเขา ผมพร้อมจะฟังแล้ว ตกลงพี่จับได้ใบดำหรือใบแดง แล้วก็ต้องหน้าเจื่อนเพราะปฏิกิริยาที่ได้รับไม่เป็นอย่างที่คิด พี่ภูมิหลบตาลงมอนผ้าปูที่นอน แทนที่จะมองหน้าผม แบบนี้จะเป็นคำตอบได้หรือเปล่า คำตอบที่ผมไม่อยากได้ยินน่ะ พี่ภูมิว่ายังไงครับ เขายังเงียบ ผมไม่รู้จะเค้นถามอะไรอีก อยากจะงอแง แต่ก็ทำได้แค่เงียบเท่านั้น เป็นอะไร เสียงนั้นเอ่ยถามแผ่วเบา ลมหายใจรินลดต้นคอจนรู้สึกร้อนวูบวาบ แต่ผมไม่มีเวลาคิดอะไรตอนนี้หรอก ผมงอน พระอาจารย์ของหมามาไม่ขลังแล้ว ไม่เห็นจะได้ผลเลย ผมเบะปากคว่ำ ไม่นานก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากคนข้างหลัง แต่ผมไม่ตลกหรอกนะ1 ปีอ่ะมันนานกว่าที่คิดนะ บอกตรงนี้เลย งั้นต้องนอนกอดกันให้นานที่สุด คำพูดเขาทำให้ผมตัวแข็งทื่อ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าพี่ภูมิพูดถึงเรื่องอะไร ทุกครั้งที่เขาบอกว่าจะนอนกอด มันก็ไม่เคยจริงสักครั้ง เผลอหน่อยก็จับ เผลอหน่อยก็บีบ มือน่ะ ปลาหมึกที่สุดแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งอื่น ถ้าเขาต้องไปเข้ากรมจริง ก็หลายเดือนเลยนะ ถึงจะได้ออกมา แบบนั้นผมก็เลยพยักหน้า อนุญาตให้เขาทำอย่างเต็มที่ น่ารักมากครับ นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะกลายเป็นมืดสนิท ผมหลับตาลงตอบรับสัมผัสที่คนตรงหน้ามอบให้ พี่ภูมิยังเป็นคนที่เก่ง จูบเก่งมือซนเก่ง แบบที่อาทิตย์เคยบอกว่าเขาน่ะร้าย พอมาเจอกับตัวจริงๆ คำว่าร้ายน่ะดูเจดีไปเลย ถ้าจะใช้คำบางคำที่พี่ภูมิเป็นคงใช้คำว่าเขาน่ะอันตราย ทั้งต่อหัวใจและร่างกาย รู้ตัวไหมครับว่าน่ารัก เขาพูดประโยคนั้นตอนที่จับตัวผมให้หันหน้าไปหากัน มือใหญ่เสยผมที่ปลกหน้าขึ้นไปลวกๆ เหงื่อที่ไหลโซมกาย เหมือนเป็นตัวช่วยเพิ่มความดุดันให้กับใบหน้าคมเข้มนั่นได้ดีเหลือเกิน แต่บอกไปแล้วว่าจะกินให้ช้ำทั้งตัว พี่ไม่ออมแรงให้หรอกนะ บอกแล้วไงว่าเขาน่ะกลายเป็นเสือร้ายไปแล้ว คุณน่ะมันใจร้าย ข้าวจะฟ้องอาทิตย์ จะฟ้องว่าอะไรครับ ก็ ผมเอาคุณแรงเกินไปเหรอ พี่ภูมิ <laughs> ถ้าอยากให้พี่ชายอกแตกตายก็ไปฟ้องมันเลย แต่ผมก็จะทำคุณให้หนัก เท่าที่ผมรักคุณเหมือนกัน เขาเริ่มปฏิบัติการอีกครั้ง บอกได้เลยว่าเรี่ยวแรงผมน่ะหมดไปแล้ว ผมรู้ว่ายังไงมันก็ไม่จบง่ายๆ เพราะเขาไม่เคยจะหยุดแค่หนึ่งหรือสองครั้ง ข้าวเหนื่อยแล้วนะ เขาไม่เคยฟังคำปฏิเสธใดๆ สองมือรวบร่างผมเข้าไปใกล้ แล้วจัดแจงท่าทางตามใจ เหมือนผมกลายเป็นตุ๊กตาล้มลุกไร้น้ำหนัก เขาน่ะฮอตขนาดนี้เลยแหละ แถมยังควบคุมผมได้อย่างดีอย่างไร้ที่ติ ถึงกับล้มพับเลยเหรอครับ พี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เราแค่อยู่เฉยๆเองนะ พี่นี่มัน ก็มันจริงนี่ครับ ผมเป็นคนทำนะครับ ไม่เห็นเหนื่อยเลย ยิ่งเถียงก็เหมือนยิ่งเข้าตัว เลยเลือกที่จะเงียบ ผมหันหลังให้เขา ก่อนร่างของคนข้างหลังจะขยับเข้ามาโอบกอดกันเอาไว้ เขามักจะพูดเสมอว่าอยากมอบความรักให้ผมได้เท่ากับที่พี่ชายผมมอบให้ อบอุ่นเหมือนดิน เด็ดเดี่ยวเหมือนอาทิตย์ รักนะครับ และอ่อนโยนที่สุดเหมือนเขา ข้าวก็รักพี่ภูมินะ จากนี้ แม้จะต้องไกลกัน ผมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเลย เพราะผมเชื่อใจและไว้ใจ บางที1 ปีมันอาจจะเข้ามาเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ ผมจะได้รู้ว่าระหว่างผมกับเขามันเรียกว่ารักได้จริงๆใช่ไหม ความห่างไกลมันอาจจะพิสูจน์ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่ความลุ่มหลง รอพี่หน่อยนะครับ ถึงวันนั้นที่เขากลับมา หากเขายังเหมือนเดิม ผมเองก็จะเหมือนเดิม มันก็คงจะไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกแล้ว หากว่าวันข้างหน้าต้องเจออะไรหนักกว่านี้ เวลาและระยะทางมันจะค่อยๆพิสูจน์ให้เรามั่นคงขึ้น ข้าวจะรอนะ พี่ภูมิเองก็กลับมาหาข้าวด้วยนะครับ แล้วความรักของเราก็จะกลายเป็นเหมือนน้ำตาล ที่จะยังคงความหวานไว้ตลอดไป จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับหวานละมุน ขออภัยสำหรับเสียงแหบๆของแอดด้วยนะคะ <laughs> ก็อ่านต่อเนื่องก็จะแหบหน่อยนะคะ ตอนไม่ได้ยาวมากแต่ว่าแบกคอตัวเองไม่ค่อยจะไหวนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับฟังกัน ฝากกดไลค์ ฝากดูโฆษณา แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคนที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องด้วยกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ